ทำไมกุหลาบมันสีแบบโทนกาแฟเลยอ่ะอันนี้มันชื่ออะไรอ่ะ
ตัวนี้ Toffee ครับผม
โอ้ทอฟฟี่นี่คือมันเป็นลูกอมหรือเป็นกาแฟเนี่ย
จะบอกว่ายังไงดี จะเด็ดเอาไปกินก็ได้นะครับ อมเล่นๆสักวันสองวันก็ได้ ลองดูก่อน
<laughs> ลองดูก่อนว่าหวานหรือเปล่าใช่ไหม
ว่ามีรสชาติแบบไหน
เสียดายดอกสวยมากเลย แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะตัดดอกปักแจกันนี้มันต้องตัดระยะไหนเนี่ยครับ
20 เซน
เราควรจะตัดในช่วงดอกตูมๆหรือว่าดอกที่มันบานแล้ว
ตูมๆนิดนึง
นะครับ
แย้มๆสีหน่อยประมาณนี้
แล้วแบบนี้ตัดได้ไหมหรือว่าต้องรอก่อน
อันนี้ต้องรอก่อนนะครับ
อ๋อแบบนี้ยังไม่ได้นะครับแล้วแบบนี้ล่ะแบบนี้ได้ยัง
ใช่ อย่างนี้ก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อแบบนี้ใกล้แล้วใช่ไหม
ควรตัดก็ตัดประมาณนี้ หรือไม่ก็อย่างนี้ก็จะ
อ๋อ นะครับตัดลงมาประมาณ20เซน
ได้ 20 เซน
เอาไปปักแจกันใช่ไหมดอกพวกนี้บานทนไหม
ใช่ ตัวนี้ทนนะครับ ทอฟฟี่นี้ยอมบานทนมาก ประมาณเกือบอาทิตย์ได้
โอ้7วัน
ใช่
โอ้ได้ตั้ง7วันนะครับใครที่ชอบกุหลาบตัดดอกนะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยที่พี่หนุ่มแนะนำว่าดอกบานทนเลี้ยงง่ายด้วยพวกนี้รอบการออกดอกดีไหม40 วัน
แนะนำเลยเลี้ยงง่าย ทอฟฟี่เลี้ยงง่าย 40 วันประมาณนี้ 40-45
แล้วถ้าลูกค้าหรือว่าแบบทั่วๆไปเนี่ยมือใหม่เนี่ยที่อยากจะลองเริ่มเลี้ยงกุหลาบเนี่ยนี่ถือว่าแนะนำไหม
ใช่ครับ อันนี้แนะนำเลย เลี้ยงง่าย ทอฟฟี่เลี้ยงง่ายนะครับ
เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พี่หนุ่มแนะนำว่าเลี้ยงง่ายออกดอกดีนะระยะการออกดอกก็40วันก็เห็นดอกแล้วนะเหมาะกับทุกสภาพอากาศด้วยนะครับเลี้ยงในกรุงเทพก็ได้
ครับ เลี้ยงง่าย ออกดอกดีใช่ ใช่ ทอฟฟี่จะทนนิดนึง นี่เป็นสายพันธุ์อังกฤษชื่อว่าอีดิทครับผม
คือทำไมสีมันถึงแบบว่าเดี๋ยวสีนี้เข้มเดี๋ยวสีนี้อ่อนนะ
อีดิทจะเป็นโทนหลายสี เขาจะมีความที่แบบหลากหลายในดอกเดียว
คือหมายความว่าตอนที่มันตูมๆเนี่ยสีมันก็จะอีกแบบนึง
ใช่ ใช่ครับ
ตอนบานก็สีอีกแบบนึง
ใช่
แล้วตอนโรยล่ะสีก็จะจืดลงปะ
ตอนโรยก็อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ก็คือจะค้ำๆน้ำตาลนิดนึง
ทำไมบางต้นมันถึงมีดอกเดี่ยวแล้วก็ทำไมบางต้นถึงมีดอกพวงอ่ะทำไมมันไม่มีดอกข้างๆออกมาทั้งหมดเลยล่ะครับเขาบอกว่ามันเกิดจากตาข้างใช่ปะมีส่วนปะ
ใช่ มันก็มีส่วนครับ เพราะว่ามีตาข้างเนี่ย ความสมบูรณ์ของต้นน่ะอาจจะเยอะมาก มีความพร้อม เขาก็เลยแตกออกมาได้เยอะ แต่ถ้าเราอยากให้ดอกใหญ่หรือดอกโตเนี่ย ก็ควรเด็ดทิ้งไปใช่ครับ
อ๋อเด็ดตาข้างออกใช่ไหมครับ
แต่ควรเด็ดตั้งแต่
ก็คือช่วงตูมๆประมาณนี้นะครับโอเคเข้าใจแล้วแล้วพวกนี้มันรอบการออกดอกมันออกดอกดีไหมมันเหมาะกับอากาศบ้านเราไหม
ใช่ ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้เหมาะกับอากาศร้อนเหมือนกันนะครับ เหมาะกับอากาศเมืองไทยเลย เพราะว่า
อ๋อ
รอบดอกไว ข้อดีคือดอกดกและให้สีหลายสีหลากหลายสี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความหอม
อ๋อ
นั่นเองกลิ่นแล้ว
โอ้ตัวนี้หอมนะครับตัวนี้หอมมากอย่างที่พี่หนุ่มว่าเลยนะครับว่าตัวนี้ดอกหอมจริงๆนะแต่ถ้าเกิดออกดอกเป็นพวงนี้สวยมากนะครับจริงๆถ้าจะเลี้ยงเป็นตัดดอกหรือเราจะเลี้ยงเป็น
ใช่
garden แบบในภาพของประเทศอังกฤษเป็นสวน garden ก็ได้อะเนาะ
ก็ได้ครับใช่
นะครับจริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบแบบไหน
ชอบแบบไหน